ผลิตภัณฑ์หลักของโรงงานแห่งนี้ก็คือ กระดาษที่ใช้ทำถุง กระดาษที่ใช้พันสายเคเบิล กระดาษแช่ซึ่งเป็นกระดาษที่ใช้สำหรับเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โดยกระดาษที่ใช้ทำถุงผลิตได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดปริมาณการผลิต กระดาษพันสายเคเบิลผลิตได้เป็นกึ่งหนึ่งของยอดปริมาณการผลิตกระดาษประเภทนี้ทั่วประเทศ ส่วนกระดาษแช่ กระดาษที่ใช้จารึกตัวหนังสือสำหรับคนตาบอด และกระดาษที่ใช้รองรับไข่ไหม เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้เฉพาะในโรงงานแห่งนี้เพียงแห่งเดียวเท่านั้น หอสมุดปักกิ่ง เมื่อกระดาษสามารถที่จะผลิตออกมาใช้งานแทนแผ่นไม้ แผ่นผ้า ก็แน่นอนว่าหนังสือก็น่าจะเกิดขึ้นมาภายหลังจากที่ได้ผลิตกระดาษออกมาแล้ว หอสมุดปักกิ่ง เป็นหอสมุดระดับชาติของจีน มีชื่อเสียงโด่งดังตรงที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน และมีหนังสืออยู่ในครอบครองมากมายหลายชนิด รวม ยี่สิบ ล้านเล่ม เป็นหอสมุดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย และเป็นหนึ่งในบรรดาหอสมุดที่ใหญ่ที่สุดของโลกด้วย หอสมุดปักกิ่ง เดิมเป็นหอสมุดนครหลวงที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง จนมาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สถานที่ตั้งแห่งใหม่ที่ทันสมัยของหอสมุดปักกิ่ง ตรงทิศเหนือของสวนสาธารณะจือจู้ย่วนสร้างเสร็จ จึงได้ย้ายไป และสถานที่ตั้งเก่าแห่งนี้ได้กลายเป็นสาขาของหอสมุดปักกิ่ง โดยใช้เป็นที่เก็บรักษาหนังสือโบราณ ฉบับคัดด้วยมือและฉบับพิมพ์ด้วยบล็อก หอสมุดปักกิ่งได้เก็บหนังสือที่เก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปี ได้รับหนังสือมาจากหอสมุดราชสำนักในราชวงศ์ซ่งและราชวงศ์หมิง อีกทั้งยังได้หนังสือที่คัดด้วยมือและพิมพ์ด้วยบล็อก หนังสือชุดเอกสารท้องถิ่นและเอกสารอื่นๆที่ทรงคุณค่าเป็นจำนวนมากในสมัยราชวงศ์ชิง จากราชบัณฑิตสภาสังกัดคณะเสนาบดีและจากราชวิทยาลัยทางภาคใต้ ซื่อคู่ฉวนสู่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าประมวลสารสี่ภาค หนังสือชุดนี้เป็นชุดที่ครบถ้วนบริบูรณ์เพียงชุดเดียวที่หลงเหลืออยู่บนแผ่นดินจีนในขณะนี้ หอสมุดปักกิ่งได้ทำการซ่อมแซมหนังสือโบราณที่ชำรุดทรุดโทรมไปแล้วให้ฟื้นคืนอยู่ในสภาพเดิมเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมที่ตกค้างมาเป็นเวลาหลายพันปีให้ดำรงคงอยู่ต่อไป นอกจากนี้หอสมุดปักกิ่งยังได้รวบรวมและรักษาสิ่งพิมพ์จากต่างประเทศไว้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ภาษา หนังสือเหล่านี้ที่จะสะท้อนให้เห็นถึงการเมือง เศรษฐกิจ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของนานาประเทศทั่วทั้งโลก หอสมุดปักกิ่งได้จัดห้องอ่านหนังสือประเภทต่างๆไว้เป็นจำนวน สามสิบ กว่าห้อง มีที่นั่งทั้งหมด สามพัน กว่าที่ มีผู้เข้ามาใช้บริการเพื่อการศึกษาหาความรู้ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน คนในแต่ละวัน ณ หอสมุดแห่งนี้ มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยได้ช่วยให้หนังสือเก่าแก่ที่ล้ำค่ามีชีวิตอยู่ยืนยาวต่อไปโดยการใช้ไมโครฟิล์มถ่ายหนังสือเหล่านี้ไว้ นอกจากนี้ในห้องโสตทัศนูปกรณ์ยังมีข้อมูลที่บันทึกด้วยเทปอัดเสียงและเทปวิดีโอจากท้องที่ต่างๆทั่วโลกมาให้ดูและให้ฟังอีกด้วย หอสมุดปักกิ่งในปัจจุบัน จึงไม่เป็นเพียงสถานที่ที่จะบอกถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาในอดีตของจีนเท่านั้น หากแต่เป็นแหล่งรวบรวมความรู้เพื่อที่จะก้าวไปสู่อนาคตอันรุ่งเรืองของจีนต่อไป วัดตูเล่อ เวลาเราเดินชมหอสมุดปักกิ่งอยู่นั้นคล้ายกับว่ากำลังท่องเรืออยู่ในห้วงมหาสมุทรแห่งความรู้แต่ขณะที่เรามาถึงวัดตูเล่อแห่งนี้กลับเกิดจิตศรัทธาในพุทธศาสนาทันที วัดตูเล่อตั้งอยู่ณเชิงเขาผันสางในอำเภอจี้เซียนนครเทียนสิน สิ่งปลูกสร้างที่ประกอบด้วยซุ้มประตู วิหารอวโลกิเตศวรและวิหารรองที่ขนาบสองข้างนี้ก่อสร้างเมื่อสมัยราชวงศ์ถางและมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยราชวงศ์เหลียว วัดตูเล่อแห่งนี้เป็นวัดโบราณกว่าพันปีที่ลือชื่อ วิหารอวโลกิเตศวรของวัดนี้สูง ยี่สิบสาม เมตรเป็นหอโครงสร้างที่สูงกว่าหนึ่งชั้นที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังรักษาไว้จนถึงปัจจุบัน พุทธธรรมที่สำคัญของศาสนาพุทธคือการโปรดสัตว์แต่ทว่าวัดนี้กลับมีชื่อว่าตูเล่อแปลเป็นภาษาไทยว่าสุขแต่เพียงผู้เดียว ทั้งนี้เล่ากันว่าอานลู่ซานหัวหน้าขบถสมัยราชวงศ์ถางเคยมาตั้งทัพอยู่ที่วัดนี้ ขุนพลผู้นี้มีทัศนคติว่าสุขแต่ผู้เดียวโดยไม่คิดจะร่วมสุขกับไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินก็เลยตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดตูเล่อ อย่างไรก็ตามพระอวโลกิเตศวรที่นี่กลับพยายามร่วมสุขกับปวงชน ระเบียงวงเวียนที่อยู่ชั้นบนของวิหารนี้ มีความสูงเทียมทรวงอกของพระปฏิมากรอวโลกิเตศวร ซึ่งเป็นลักษณะที่แตกต่างจากวัดวาอารามทั่วไป ซึ่งมักจะให้เทพเจ้าอยู่ห่างไกลจากปุถุชนธรรมดา ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเมตตาของพระโพธิสัตว์องค์นี้คล้ายกับว่า กำลังตรัสอะไรกับพุทธบริษัททั้งหลาย พระปฏิมากรอวโลกิเตศวรองค์นี้สูง สิบหก เมตรเป็นพระปฏิมากรที่ปั้นด้วยดินเหนียวองค์ใหญ่ที่สุดของจีน เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวัดตูเล่อแห่งนี้ก็คือ รูปแบบโตกง ที่ทำหน้าที่คล้ายคันทวย วิหารนี้มีคันทวยหลายรูปหลายแบบ มากถึง ยี่สิบสี่ แบบมีความงดงามเป็นยอดเยี่ยม ในช่วงพันปีเศษมานี้ วัดตูเลอร์ต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวขนาดรุนแรงถึง ยี่สิบ ครั้งด้วยกัน ในจำนวนนี้มีแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงที่สุดที่นครถังซาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีศูนย์กลางห่างจากวัดตูเลอร์นี้ไม่ถึงร้อยกิโลเมตร แต่ก็น่าแปลกใจที่วิหารนี้ยังยืนตระหง่านอยู่โดยไม่ประสบกับความเสียหายใดๆ ซื้อมาเซียนกับบันทึกประวัติศาสตร์ ตำบลจือชวน อำเภอหานเฉิง มณฑลซานซีแห่งนี้ ได้เป็นถิ่นกำเนิดของนักปราชญ์หลายท่านในสมัยโบราณของจีน รวมทั้งซือมาเซียน ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นปรมาจารย์แห่งอักษรศาสตร์ และประวัติศาสตร์ของจีน ก็ถือกำเนิดณที่แห่งนี้ ท่านเป็นนักประวัติศาสตร์และนักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ของจีนเกิดปีพุทธศักราช สามร้อยเก้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมอาลักษ์เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี และเริ่มเขียนบันทึกประวัติศาสตร์เมื่อตอนอายุ สี่สิบสอง ปี ในพุทธศักราช สี่ร้อยสี่สิบแปด แม่ทัพหลี่หลิงนำกำลังทัพออกไปตีพวกซงหนู พลาดท่าเสียทีถูกจับเป็นเฉลย ซื้อมาเซียนได้ทูลถวายแก้ต่างแทนแม่ทัพหลี่หลิง ฮั่นอูตี้ฮ่องเต้ทรงพิโรธลงอาญาซื้อมาเซียนถึงโทษประหารชีวิต แต่ซื้อมาเซียนยอมให้จับตอนแทน แม้ว่าจะต้องยอมรับกับความอัปยศอดสูก็ตาม ทั้งนี้เพราะต้องการมีชีวิตอยู่เพื่อเขียนบันทึกประวัติศาสตร์ให้จบ งานประพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ของท่านเสร็จสิ้นเมื่อปีพุทธศักราช สี่ร้อยห้าสิบ รวมแล้วมี หนึ่งร้อยสามสิบ บท ยาว บันทึกประวัติศาสตร์เล่มนี้ ได้สรุปสภาพเศรษฐกิจ การเมือง การทหาร และวัฒนธรรมในอดีต นับแต่หวงตี้ถึงอู่ตี้แห่งราชวงศ์ฮั่นได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ในช่วง สามพัน ปีของจีนได้อย่างละเอียดถูกต้องตามความเป็นจริง สำนวนไพเราะเพราะพริ้ง บรรยายประวัติบุคคลได้อย่างมีชีวิตชีวา เป็นงานเขียนประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่เล่มแรกสุด ประมวลสารสี่ภาค ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีอารยธรรมมาเก่าแก่ แน่นอนว่าจะต้องเต็มไปด้วยหนังสือมากมายดุจมหาสมุทร แต่มีหนังสืออยู่ชุดหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นเกียรติประวัติของประเทศนั่นก็คือ ประมวลสารสี่ภาค หนังสือชุดนี้ได้รวบรวมเอาเนื้อหาสาระจากหนังสือทุกยุคทุกสมัยของจีน เป็นจำนวน สามหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เล่ม และที่อยู่ใส่ซอง หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซอง รวมแล้วมีตัวหนังสือถึง เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านคำ แบ่งเป็นสี่ภาคคือ ตำราคัมภีร์ หนังสือประวัติศาสตร์ บทประพันธ์ของบรรดาปราชญ์ก่อนสมัยฉิน และวรรณกรรมทั่วไป ซึ่งครอบคลุมเนื้อหาทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเมือง เศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ดาราศาสตร์ การทหาร วรรณคดี แพทยศาสตร์ และเกษตรศาสตร์ของจีนตลอดทุกยุคทุกสมัย แม้จะมีเนื้อหาสาระที่กว้างมาก แต่ก็ถูกจัดไว้อย่างเป็นระบบ ในรัชสมัยเฉียนหลงฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ชิง ทรงแต่งตั้งให้ยงหยง รัชทายาทและขุนนางผู้ใหญ่อีกสิบห้าท่าน เป็นคณะอำนวยการจัดทำหนังสือประมวลสารสี่ภาคขึ้น ร่วมด้วยขุนนางและบัณฑิตอีกสามร้อยหกสิบนาย เริ่มลงมือเรียบเรียงตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสิบห้า ใช้เวลารวมสิบปีจึงสำเร็จลุล่วง ประมวลสารสี่ภาคเป็นฉบับคัดลายมืออย่างบรรจงด้วยพู่กัน ซึ่งใช้คนคัดลายมือถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนเป็นเวลาปีเศษ ผู้ที่ทำหน้าที่บรรณาธิการเรียบเรียงประมวลสารสี่ภาค ได้แก่จี้หยุน ขุนนางผู้ใหญ่ของราชสำนักชิง ท่านผู้นี้เป็นทั้งนักเขียน บรรณาธิการ และกวี ได้ชื่อว่าเป็นนักประพันธ์ยิ่งใหญ่แห่งยุคนั้น ท่านใช้เวลา สิบสาม ปีในการเรียบเรียงหนังสือที่ยิ่งใหญ่ชุดนี้ หัวข้อสารบานจำนวนสองร้อยเล่ม และสารบานสังเขปจำนวนยี่สิบเล่มล้วนเป็นงานของท่านผู้นี้ทั้งสิ้น ประมวลสารสี่ภาครวมทั้งสิ้นคัดไว้เจ็ดชุดด้วยกัน ในจำนวนนี้มีอยู่ชุดหนึ่งเก็บรักษาไว้ที่เหวินจินเกอร์ในราชนิเวศฤดูร้อนเฉิงเต๋อมณฑลเหอเป่ยเป็นเวลานาน เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ประมวลสารสี่ภาคชุดดังกล่าวได้ถูกนำไปรักษาไว้ที่หอสมุดปักกิ่งเดิม จึงเป็นเหตุให้ถนนสายที่อยู่หน้าหอสมุดปักกิ่ง เปลี่ยนชื่อเป็น เหวินจินเจ ซึ่งมีความหมายว่า ท่าเทียบเรือแห่งวัฒนธรรม ซึ่งการเปรียบเทียบเช่นนี้นับว่าถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ในปัจจุบันนี้ ประมวลสารสี่ภาค หนังสือชุดใหญ่ที่สุดในอดีตของจีน ได้รับการตีพิมพ์ออกมา จึงไม่ใช่เป็นของที่หายากอีกต่อไปแล้ว ป่าแห่งศิลาจารึกที่ซีอาน ณสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยหลักศิลาจารึกมากมายจนอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นป่าแห่งศิลาจารึก ป่าแห่งศิลาจารึกที่ซีอานก่อสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือ หลายร้อยปีที่ผ่านมาก็มีศิลาจารึกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนบัดนี้ได้รวบรวมหลักศิลาจารึกไว้มากที่สุดในจีนตั้งแต่สมัยฮั่นและถางรวม สองพัน หลัก ในจำนวนนี้มีศิลาจารึกแปดร้อยกว่าหลักตั้งแสดงไว้ในศาลาแปดหลัง ห้องนิทรรศการเจ็ดห้องและระเบียงอีกแปดแห่ง หลักศิลาจารึกจำนวนมากที่เก็บรักษาไว้ณที่แห่งนี้ ไม่เพียงแต่จะเป็นข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาพัฒนาศิลปะการเขียนอักษรจีนอย่างเป็นระบบเท่านั้น หากแต่ยังมีคุณค่าในทางประวัติศาสตร์ กล่าวได้ว่า ป่าแห่งศิลาจารึกที่ซีอานเป็นอ่าวเล็กๆของมหาสมุทรแห่งอารยธรรมจีน ในป่าหลักศิลาจารึกแห่งนี้ตำราศิลาไคเฉิงนับว่าเป็นหนังสือชุดแกะสลักหินที่ใหญ่โต มีคุณค่าทางข้อมูลประวัติศาสตร์ที่สุดและยังเป็นตำราที่หนักมากที่สุด ซึ่งได้รับการเก็บรักษาอย่างดีในทุกยุคทุกสมัย ตำราศิลาไคเฉิงชุดนี้แกะสลักเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม สำเร็จเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ใช้เวลาเจ็ดปีตรงกับศักราชไคเฉิงปีที่สองแห่งราชวงศ์ถางด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่าตำราศิลาไคเฉิง เดิมทีตำราศิลาจารึกชุดนี้ตั้งอยู่ในบริเวณราชวิทยาลัยที่นครฉางอานสำหรับให้นักศึกษาใช้เทียบและแก้คำผิดในตำราที่คัดด้วยมือ สาระของตำราไคเฉิงนี้เป็นตำราโบราณรวมสิบสองเล่มจารึกในศิลาหนึ่งร้อยสิบสี่หลักยาว ห้าแสนห้าหมื่น คำมีน้ำหนักถึงห้าร้อยสิบตัน ชนชาติจ้วง หากจะเอ่ยถึงชนชาติจ้วงแล้ว คงมีหลายคนหวนนึกไปถึงหลิวซานเจ นักร้องสาวชนชาติจ้วงที่ตำนานชีวิตของเธอถูกถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังเรื่องเพลงรักชาวเรือ จ้วงชนชาติที่มีดนตรีในหัวใจ ชนชาติจ้วงเป็นหนึ่งในบรรดาชนกลุ่มน้อยในห้าสิบห้ากลุ่มที่อาศัยอยู่ในประเทศจีน มีประชากรถึงสิบสี่ล้านคนกระจายอยู่ในเขตปกครองของชนชาติจ้วงในมณฑลกวางสี อีกส่วนหนึ่งอยู่ในมณฑลกวางตุ้งและมณฑลยูนาน ชนชาติจ้วง มีประวัติความเป็นมาช้านานแล้ว ภาษาของชาวจ้วงมีความใกล้ชิดกันกับภาษาไทยลาว ภาพที่ปรากฏบนหน้าผาฮวาซาน ริมแม่น้ำจั่วเจียงเป็นสมบัติอันล้ำค่าทางอารยธรรมของชนชาติจ้วงที่มีอายุมากกว่า สองพัน ปี ในสมัยนั้น ชาวพื้นเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียงถูกเรียกว่า ชาวเย่ร้อยเผ่า ซึ่งค่อยๆกลมกลืนไปกับวัฒนธรรมอื่นของชาวตงง้วน หากแต่ยังหลงเหลือชาวเย่ที่อยู่ในแถบกวางสีแห่งนี้ ที่ยังคงสืบทอดเอกลักษณ์และวัฒนธรรมเฉพาะของตน ซึ่งค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นชนชาติจ้วงในวันนี้ ชนชาติจ้วงส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนดอยทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการเกษตรกรรม บ้านยกพื้นที่เห็นกันอยู่นี้เรียกว่าการหลานซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวจ้วง ใต้ถุนเรือนใช้เป็นที่อาศัยของสัตว์เลี้ยงและวางเครื่องมือทางการเกษตร ในระยะต่อมาบ้านเรือนไม้ที่ใช้อาศัยมาช้านานของชาวจ้วงได้ถูกแทนที่ด้วยบ้านที่ก่อสร้างโดยอิฐและหลังคามุงกระเบื้อง คอกปศุสัตว์ที่เดิมอยู่ใต้ถุนบ้านก็ได้ถูกย้ายออกไปจากบ้านที่พักอาศัย ชนชาติจ้วง เป็นชนชาติที่เต็มไปด้วยเสียงเพลง ทุกวันขึ้นสามค่ำเดือนสามตามปฏิทินจันทรคติของจีน เป็นเทศกาลการขับขานเพลงของชนชาตินี้ ลำนำชีวิตเพลงพื้นบ้านดูจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ หนุ่มสาวชาวจ้วงในอดีตอาศัยประเพณีนี้เป็นที่พบกันและผูกสมัครรักใคร่จนแต่งงานมีลูกมีหลาน
ตำว่าตำโลกเอ้ยกุ้ยถกจอย เห็นตีซับหอยลีนาลา
姐，點解啊？唔翻你人唔咩講，你人就應該識到。
喂，这大个姐，
你说吗？
có điện dân, có lùi xe.
ในทุกวันนี้ หนุ่มสาวทั้งหลายมีหนทางที่จะไปมาหาสู่กันมากกว่าในอดีต รูปแบบการหาคู่ด้วยเสียงเพลงที่ใช้กันมาในสมัยปู่ย่าตายายเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่าเทศกาลการขับขานเพลงจะยังคงอยู่แต่ความหมายไม่ได้อยู่ที่การพบปะของหนุ่มสาว ที่สำคัญประเพณีนี้นำไปใช้เพื่อความบันเทิงมากกว่า กลองมโหระทึก ภาพกลองมโหระทึกที่เห็นอยู่นี้เป็นเครื่องดนตรีที่หล่อด้วยทองสำริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ถูกเก็บรักษาไว้ที่นครหนานหนิงเมืองหลวงของเขตปกครองตนเองของชนชาติจ้วง กล่าวกันว่าถ้าไปเยือนหนานหนิงแล้วไม่ได้ชมกลองมโหระทึกอันนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก กลองยักษ์ใหญ่ใบนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรหนักสามร้อยกิโลกรัม ขุดพบที่อำเภอเป่ยหลิวเขตกวางสี จึงมีชื่อเรียกว่ากลองมโหระทึกเป่ยหลิว จากหลักฐานพบว่า กลองมโหระทึกนี้หล่อขึ้นที่ภูถงสือหลิง ในสมัยราชวงศ์ฮั่นเมื่อ สองพัน ปีก่อนหน้า กลองมโหระทึกถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและทรัพย์สินของบรรดาหัวหน้าเผ่าในสมัยโบราณ เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ตีในงานเฉลิมฉลอง กลองใบนี้ถูกใช้งานมาหลายชั่วคน รวมทั้งยังถูกกลบฝังใต้พื้นดินมาเป็นเวลานานแสนนานแต่ก็ยังอยู่ในสภาพดี ย่อมแสดงถึงเทคโนโลยีชั้นสูงในการหล่อสำริดทางภาคใต้ของจีนในสมัยโบราณ พิพิธภัณฑ์สถานกวางสีเป็นสถานที่เก็บรักษากลองมโหระทึกไว้มากที่สุดในโลก รวมทั้งหมดมีกว่า สามร้อยยี่สิบ ใบ ซึ่งหล่อขึ้นในช่วงระยะเวลา สองพันเจ็ดร้อย ปี นับตั้งแต่สมัยซุนซิวจนถึงสมัยราชวงศ์ชิง ปัจจุบันนี้ ชนชาติจ้วง ชนชาติเย้าและชนกลุ่มน้อยอื่นๆที่อาศัยอยู่ในเขตกวางสียังคงรักษาประเพณีการตีกลองมโหระทึกไว้ไม่ว่าจะเป็นงานฉลองการเก็บเกี่ยว งานมงคลสมรสตลอดจนงานศพ ชาวบ้าน จะร่วมกันตีกลองมโหระทึกให้ดังกึกก้อง พร้อมกับการร้องรำทำเพลงและเต้นระบำมโหระทึก บรรยากาศที่คลึกครื้นเช่นนี้จะมีต่อเนื่องไปหลายวันหลายคืนทีเดียว